ชนกลุ่มไหนสร้างนครวัด เมื่อ ยอร์ช เซเด โต้ทฤษฎี คนอินเดียสร้างเมืองพระนคร ภาพ นครวัด ศาสตราจารย์ยอร์ช เซเด จอร์จ โคเอเดส เป็นนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสผู้มีบทบาทสำคัญด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทย รวมถึงเขมรโดยเฉพาะการศึกษาเกี่ยวกับเมืองพระนคร หรือกรุงศรียโสธรปุระของอาณาจักรกัมพูชาโบราณ ก่อนยุคของเซเด อองรี มูโอ นักสำรวจชาวฝรั่งเศสผู้บันทึกการเดินทางสำรวจอินโดจีนตั้งแต่ต้นพุทธศตวรรษที่ 25 ได้ปลุกกระแสความตื่นตัวด้านการศึกษาประวัติศาสตร์กัมพูชาและความนิยมต่อ นครวัด เทวสถานอันยิ่งใหญ่แห่งเมืองพระนคร จนเกิดงานเขียนต่างๆ มากมายเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณในดินแดนเขมร กระทั่งยอร์ช เซเดได้เป็นส่วนหนึ่งของสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบูรพทิศ ที่มุ่งศึกษาประวัติศาสตร์กัมพูชาอย่างจริงจังในฐานะดินแดนอินโดจีนของฝรั่งเศส กลับพบว่างานเขียนจำนวนหนึ่งนอกจากจะไม่ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณที่ถูกลืมเลือนแห่งนี้แล้ว ยังสร้างความเข้าใจผิดจากหลักฐานที่ขาดๆเกินๆ และการแทรกความเห็นส่วนตัวเข้าไปด้วย ภาพ ยอร์ช เซเด ณ บุโรพุทโธ พ.ศ. 2469 ในหนังสือ Angkor An Introduction เมืองพระนคร นครวัด นครธม งานเขียนชิ้นสำคัญของเซเด ระบุว่า ผู้ที่มีรสนิยมค่อนข้างโรแมนติกกับซากโบราณสถานที่ลี้ลับมักจะชอบที่จะเชื่อทั้งๆ ที่มีหลักฐานที่ตรงกันข้ามกับความเชื่อของตนว่า เกือบจะไม่มีใครรู้อะไรเลยเกี่ยวกับโบราณสถานของเขมร เซเดยกตัวอย่างหนังสือ Pèlerin d'Angkor หรือ นักแสวงบุญแห่งเมืองพระนคร ผลงานของปิแอร์ โลตี ปิแอร์ โลติ ซึ่งเล่าถึงชนชาติที่สร้างเมืองพระนครว่าเป็นผู้คนจากอินเดีย ความว่า บางทีอาจจะอยู่ในช่วงสมัยของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ได้ ที่ผู้คนจำนวนมากอพยพมาจากอินเดีย มาตั้งถิ่นฐานบนริมฝั่งของแม่น้ำนี้ แม่น้ำโขง หลังจากที่ปราบปรามชนเผ่าพื้นเมืองซึ่งขี้ขลาดแล้ว ผู้ชนะเหล่านั้นได้นำเอาเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ และเรื่องราวที่น่ารักของมหากาพย์รามายณะเข้ามาด้วย เมื่อความเจริญรุ่งเรืองได้ขยายตัวขึ้น ณ ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้ ผู้คนเหล่านี้ก็ได้สร้างปราสาทหลังแล้วหลังเล่าขึ้น ซึ่งแต่ละแห่งได้สลักเสลาเป็นภาพต่างๆ ไว้นับพัน โลตียังกล่าวด้วยว่า ซากปรักหักพังที่แทบจะจำไม่ได้ของปราสาทที่อยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้านี้ แสดงให้เห็นถึงมโนทัศน์ดึกดำบรรพ์ที่ง่ายๆ แต่ก็เต็มไปด้วยพลังอำนาจอย่างป่าเถื่อนของประชาชนที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวและไม่มีเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ ช่างแตกต่างจากชนกลุ่มอื่นใดในโลก ชนชาวเขมรนับเป็นสาขาหนึ่งที่แยกออกไปจากชนเผ่าอารยันที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งบังเอิญเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ณที่นี้ และได้พัฒนาจนห่างไกลไปจากต้นกำเนิดเดิมของตน โดดเดี่ยวจากทุกสิ่งทุกอย่างด้วยป่าทึบและที่ลุ่มอันกว้างใหญ่ไพศาล เซเดชี้ว่าเปเลรินดีอังกอร์คือตัวอย่างของทฤษฎีผิดๆที่เคยเชื่อกันโดยทั่วไปความจริงคือแม้อารยธรรมของอินเดียจะมีอิทธิพลต่ออินโดจีนค่อนข้างสูง มีร่องรอยพัฒนาการของศาสนาฮินดูในต่างแดน นอกอินเดีย ที่ค่อนข้างโดดเด่นแต่ที่จะสรุปว่าเขมรเป็นประชาชนที่อพยพมาเป็นกลุ่มก้อนจากอินเดีย ดูจะเป็นการข้ามขั้นมากเกินไป ภาพ ลานหินสู่ประตูทางเข้าปราสาทนครวัด ภาพวาดลายเส้นโดยกิโอ จากกรุ๊ปสอเกตอ ของมูโอ ในทัศนะของเซเดหากพิจารณาจากลักษณะทางชาติพันธุ์และภาษาแล้ว กลุ่มชนที่สร้างเมืองพระนครและชาวกัมพูชาในปัจจุบันเป็นกลุ่มคนที่ตั้งหลักแหล่งในอินโดจีนมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และพวกเขาสามารถแผ่ขยายอาณาเขตจากศูนย์กลางบริเวณลุ่มทะเลสาบเขมรไปถึงตอนใต้ของพม่า และเทือกเขาอันนัมในลาว ส่วนชนชั้นสูงที่เป็นผู้ปกครองอาณาจักรพระนครนั้น เข้าใจว่ายุคแรกแรกส่วนใหญ่เป็นชาวฮินดูที่เชื่อมโยงกับอินเดียจริง แต่ความเข้มงวดเรื่องระบบวรรณะได้ผ่อนคลายลงในระยะเวลาอันสั้นณดินแดนที่ห่างไกลจากมาตุภูมิ อินเดีย และมีการสมรสระหว่างเชื้อพระวงศ์กับชนพื้นเมืองจนไม่เกิดปัญหาเรื่องการมีชนชาติเป็นผู้ปกครอง อย่างไรก็ตามความแตกต่างทางวัฒนธรรมระหว่างชนชั้นปกครองกับชนชั้นล่างยังปรากฏให้เห็น นั่นคือการใช้ภาษาสันสกฤตถึงอย่างนั้นการสร้างรูปเคารพรูปกษัตริย์หรือเทพเจ้าต่างๆล้วนถอดแบบจากรูปหน้าของชาวเขมร เซเดสรุปประเด็นนี้ว่า กัมพูชาคือดินแดนของกัมพูชาซึ่งเป็นบรรพบุรุษในเทพนิยายปรัมปราของเชื้อชาติเขมร และประชาชนก็เป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากกัมพู เป็นชาวกัมพูชาเช่นเดียวกับกษัตริย์ของพวกเขา เป็นชาวพื้นเมืองซึ่งมีกำลังเข้มแข็งข้นด้วยการผสมผสานกับสายเลือดของฮินดูและวัฒนธรรมพราหมณ์ แต่เราไม่สามารถคิดถึงชาวเขมรในลักษณะที่มาเป็นกลุ่มก้อนจากอินเดียสู่ประเทศที่ไม่มีใครอาศัยอยู่ หรือได้เข้ามาทำลายล้างประชาชนพื้นเมืองที่นี้จนหมดสิ้นได้ กล่าวคือสำหรับเซเดแล้วสิ่งปลูกสร้างอันใหญ่โตโอ่อ่าของเมืองพระนคร ไม่ว่าจะเป็นนครวัดนครธมและอื่นๆล้วนสร้างด้วยกลุ่มชนที่วิวัฒน์จนเป็นคนเขมรโบราณ บรรพบุรุษของคนกัมพูชาไปแล้วไม่ใช่คนอินเดีย